สวัสดีค่ะวัยรุ่นป .สี่ ทุกคนวันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์บายครูส้มเองค่ะเด็กๆนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อโจทย์ปัญหานะคะแต่วันนี้เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมเอ่อในชั่วโมงก่อนในวันจันทร์กับวันอังคารที่เราเรียนไปเนี่ยเราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเหมือนกันแต่เราฝึกวิเคราะห์ใช่ไหมคะวิเคราะห์โจทย์นะคะโดยการใช้วิธีคิดแบบ แท่งใช่ไหมแท่งอ่า bar model นั่นนะนะคะในการใช้ว่าเราควรจะหาคำตอบข้อนั้นด้วยการบวกหรือการลบใช่ไหมคะเพราะโจทย์ปัญหาอย่างที่ครูบอกไปว่าโจทย์ปัญหานั้นคือสถานการณ์ไม่ได้บอกว่าเราต้องดำเนินการหาคำตอบด้วยวิธีการใดแต่เขาจะให้สถานการณ์มาแล้วให้เด็กๆเนี่ยอ่านโจทย์และพิจารณาเอาเองว่าควรจะต้องหาคำตอบโดยใช้การบวกการลบการคูณหรือการหารนั่นเองนะคะเด็กๆทีนี้เนี่ยวันนี้นะคะเราจะมาแสดงวิธีทำกัน ทำไมเราต้องแสดงวิธีทำกันล่ะเด็กๆเพราะว่าในการที่เราจะพูดให้คนอื่นเข้าใจนั้นเนี่ยเราก็ต้องแสดงวิธีทำให้เขาดูไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดนะเป็นการสื่อสารนั่นเอง เรามาดูกันเลยนะคะว่าจะทำอย่างไรบ้างนะคะอ่ะเด็กๆมาดู อ่า นะคะ วันนี้นะคะโจทย์ สองจุดสี่ เนาะอ่ะเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยเขาบอกว่าอะไรเด็กๆลองอ่านโจทย์ดูสิคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราชอาณาจักรไทยมีประชากร หกสิบห้า ล้านเด็กๆลองอ่านดูสิคะจำได้ไหมว่าอ่านว่าอะไรถ้าเลขมันเยอะให้ทำยังไงคะนับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ไปใช่ไหมคะอ่ะหกสิบห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบคน ซึ่งน้อยกว่าประชากรของสาธารสาธารณรัฐสาธารณรัฐประชาชนจีนอ่านว่าอะไรเนี่ยลองสิคะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน หนึ่งพันสามร้อยสิบสองล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบคน สาธารณรัฐประชาชนจีนมีประชากรกี่คนอ่ะเด็กๆโจทย์อยากทราบอะไรคะครูบอกว่ายังไงนะเวลาเราทำโจทย์ทุกครั้งให้เราขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์อยากทราบไว้ก่อนใช่ไหมคะ ข้อนี้โจทย์ให้เราหาว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยมีประชากรกี่คนใช่ไหมคะแล้วที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์ให้มาใช่ไหม เนี่ยคือโจทย์อยากรู้ว่าประเทศจีนเนี่ยมีประชากรทั้งหมดกี่คนแต่โจทย์ให้มาให้อะไรคะ ให้ประชากรไทยมา แล้วก็บอกมาว่าประชากรไทยนั้นเป็นยังไงกว่าคะ น้อยกว่าจีนอยู่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ล้านกว่ากว่าคน และถามว่าคนจีนเนี่ยมีกี่คนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะเด็กๆ คนจีนมีเยอะกว่าเรามากเลยใช่ไหมคะ เขาถึงได้มีคำพูดว่าจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเอง เรียนบางคนอาจจะมีเชื้อสายจีนใช่ไหมคะอ่ะ ดูกันเลยค่ะ ประเทศไทยนะครูจะแสดงวิธีคิดก่อนนะคะ เด็กๆต้องแสดงวิธีคิดให้ครูดูด้วยนะ แสดงวิธีคิด อ่ะ นี้เป็นแท่งอะไรคะ ประเทศไทย ไทยแลนด์ของเรามีกี่คนคะ หกสิบห้า ล้านใช่ไหม หกสิบห้า ล้าน เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบ คน ต่อไปเป็นคนจีน ประเทศจีน ประเทศไทยน้อยกว่าประเทศจีน แสดงว่าแท่งของประเทศจีนต้องเป็นยังไงคะ ยาวออกไปกว่าประเทศไทย หรือจะสั้นกว่าประเทศไทยคะ ก็ต้องยาวออกไปใช่ไหม เพราะมีจำนวนเป็นยังไงกว่าคะ มากกว่า คนไทยน้อยกว่า แสดงว่าคนจีนก็มากกว่า ปื๊ด ยาวออกไป อันนี้คนจีนนะ แล้วเขาบอกว่าอะไรต่อ น้อยกว่าประชากรของสาธารณรัฐจีน แสดงว่าไอ้ตรงที่มันน้อยกว่าเนี่ยคือตรงไหนล่ะคะเด็กๆ นี่ไงคะที่มันยื่นออกไปตรงเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยคือส่วนที่คนไทยน้อยกว่าใช่ไหม เพราะว่าแท่งนี้มันยื่นออกไป ส่วนตรงนี้ค่ะคือ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ล้านคน ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วเขาอยากทราบอะไรคะเด็กๆ เขาอยากทราบคนจีนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องหาค่าด้วยการเอามาทำยังไงกันคะ คนไทยเนี่ยคือเท่านี้ ตรงนี้นะคะคือคนไทย ไอ้แล้วก็ยื่นออกไปจากคนไทยไปอีกเนี่ยอีกพันกว่าล้านคนเนี่ย แล้วรวมทั้งหมดเนี้ยเป็นคนจีนทั้งหมดกี่คน เด็กๆก็ต้องเอามาทำยังไงกันคะ เอามาบวกกันนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเอาอะไรบวกอะไรล่ะคะเด็กๆ เด็กๆก็ไปเขียนประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะ อ่า นะคะ จากเมื่อกี้ จากวิธีคิดหน้าเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องบวกกันด้วยการเอา หกสิบห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ล้าน เด็กๆอย่าลืมใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบแปดล้านสี่ร้อยห้าสิบคน อ๋อ แล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันนี้เรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาวิธีทำ เด็กๆก็เขียนเลยค่ะ เขียนแสดงวิธีทำตามสิ่งที่โจทย์ให้มา เด็กๆก็ดูตามประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ว่าทำยังไง เอามาบวกกันใช่ไหมอ่ะ หกสิบห้า แล้ว หกสิบห้า คืออะไรล่ะ หกสิบห้า คือ ประชากรไทยใช่ไหม เด็กๆเขียนย่อก็ได้นะ ไม่ต้องเขียนเต็มตามโจทย์ก็ได้ ถ้าโจทย์มันยาว อ่ะ ประชากรไทย มี หกสิบห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คน ต่อไปเขาบอกมาว่าอะไรคะ ซึ่งน้อยกว่าใช่ไหม ซึ่งน้อยกว่าประชากรสาธารณรัฐประชาชนจีน นี่ น้อยกว่า ประชา กรจีน เท่าไหร่คะ หนึ่งพันสามร้อย ใช่ไหม เด็กๆก็เขียนเลขให้ตรงกันนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถบวกเลขได้ง่ายๆครูส้มขอลบก่อน เดี๋ยวเขียนใหม่ ไม่ตรงกัน ไม่สวยนะ อะไรนะ น้อยกว่าใช่ไหม น้อยกว่าประชากรจีนอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบคน เด็กๆใส่เลขให้ตรงกันนะคะ เวลาหาคำตอบเราจะได้บวกกันได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็บวก แล้วบรรทัดสุดท้ายคืออะไรคะ ประชากรจีนใช่ไหม ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะหา ประชากรจีนมี เขียนสั้นๆได้นะคะ แต่สรุปให้ได้ใจความนะ ไม่ต้องเขียนเต็มก็ได้ เอาให้ได้ใจความว่าอะไรคืออะไรนะคะ เราก็บวกกันเลยใช่ไหม เอาศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ทดหนึ่งไว้นะ ครูส้มขอทดไว้ในใจนะคะ แล้วก็เอาห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบค่ะเด็กๆ แล้วก็ทดอีกหนึ่ง เอาหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าทดอีกหนึ่งก็กลายเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองทดอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ก็ทดอีกหนึ่ง เก้าบวกห้าก็เป็น เก้าทดอีกหนึ่งนะ เป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เป็นแปด แล้วก็หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เป็นสามนี่ไม่มีบวกกับใครแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็หนึ่งก็ไม่มีบวกกับใครได้แล้วค่ะ ครูส้มได้คำตอบแล้ว ได้ว่าอย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะคะ มีเด็กๆหลายคนเลยที่ลืมใส่หน่วย ประชากรจีนมีเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดล้านห้าแสนสามหมื่นคน เอ๊ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าคำตอบที่เด็กๆได้มานั้น มันสมเหตุสมผลไหมคะ ถ้าเด็กๆได้คำตอบน้อยกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน แสดงว่าคำตอบของเด็กๆเป็นยังไงคะ ผิดแน่ๆ ถูกไหม เพราะว่าน้อยกว่าเนี่ยนะ ประชากรเนี่ยมีเยอะกว่าคนไทยต้อง หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน แล้วบวกเข้าไปอีกมันก็ต้องมากกว่าแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมตรวจความตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นว่าคำตอบของเด็กที่ถูกต้อง มันไม่สมเหตุสมผล มันไม่ถูกต้อง อย่าลืมลองคิดใหม่อีกทีนะคะ ข้อนี้ก็ตอบได้เลย ประชากรจีน มี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดล้านห้าแสนสามหมื่นคนค่ะเด็กๆครูส้มเสร็จแล้วได้คำตอบแล้ว แล้วก็อย่าลืมใส่คนด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะข้อนี้ เนี่ยแหละค่ะเรียกว่าการแสดงวิธีทำนะคะ เด็กๆนะคะต้องแสดงวิธีคิดใช่ไหมวิธีคิดของเราก็คือจะใช้แท่งนะคะใช้แท่งเด็กๆจำได้นะ แสดงวิธีคิด แสดงประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำให้ครูส้มดูพร้อมสรุปคำตอบมาด้วยในหนึ่งข้อเด็กๆต้องทำสี่อย่างนะคะอ่ะมาดูหน้าที่ของเด็กๆกันค่ะว่าวันนี้เราทำอะไรนะคะเด็กๆเอาสมุดขึ้นมาค่ะแล้วเขียนวันที่เหมือนเดิมวันพฤหัสบดีที่สิบห้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แบบฝึกหัดเรื่องโจทย์ปัญหาวงเล็บหน้าเก้าสิบสามถึงหน้าเก้าสิบสี่นะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมเขียนคำสั่งลงไปด้วยนะอ๋อครูลืมบอกไปข้อเมื่อกี้นี้เป็นข้อสี่ที่อยู่ในหน้า เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะคะอ่ะทีนี้เด็กๆอย่าลืมเขียนด้วยนะคะว่าให้แสดงวิธีคิดประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำเปิดไปหน้า เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ มีโจทย์ให้เด็กๆเลือกทั้งหมดอยู่สี่ข้อแต่ข้อสี่เนี่ยครูส้มทำไปแล้วเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่สามข้อให้เด็กๆเลือกให้เด็กๆเลือกทำมาเพียงสองข้อค่ะข้อไหนก็ได้ลอกโจทย์ให้ครูด้วยนะคะคราวที่แล้วมีเด็กหลายคนเลยไม่ลอกโจทย์พอหนูๆไม่ลอกโจทย์เนี่ยทำให้ครูส้มเนี่ยหาไม่เจอว่าเด็กๆไปเอาโจทย์หน้าไหนมาทำแล้วครูส้มก็จะให้คะแนนไม่ถูกนะคะว่าเด็กๆเนี่ยทำหน้าไหนเพราะฉะนั้น ลอกโจทย์ลอกคำสั่งให้ครูด้วยนะคะเขียนให้เรียบร้อยนะว่าเป็นงานของวันไหนพร้อมทั้งเขียนแบบฝึกหัดด้วยนะว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะเขียนคำสั่งด้วยว่าให้แสดงวิธีคิดประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำเลือกมาสองข้อนะคะเด็กๆไม่รวมข้อสี่ของครูนะห้ามลักไก่นะคะเหลือสามข้อข้อหนึ่งข้อสองข้อสามให้เลือกมาสองข้อค่ะ ให้ทำเหมือนที่ครูทำตัวอย่างเมื่อกี้เลยก็คือมีวิธีคิดมีประโยคสัญลักษณ์แล้วก็มีวิธีทำทำมาทั้งหมด นะคะหนึ่งแล้วก็อย่าลืมสรุปคำตอบด้วยนะคะนะตามตัวอย่างที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้เด็กๆลองทำดูนะคะแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะใครยังถ่ายใครที่ยังไม่ได้ ส่งการบ้านของเก่าอย่าลืมนะคะเดี๋ยวมันจะเยอะนะลูกทำทุกวันนะคะถ้าสมมุติว่า ในระหว่างวันเนี่ยที่เรียนที่ครูส่งคลิปไปในทุกๆวันเนี่ยที่คุณครูคนนู้นคนนี้คนนั้นส่งคลิปไปแล้วเด็กๆไม่สามารถเรียนตอนกลางวันได้อาจจะด้วยเอ่อ ผู้ปกครองไม่อยู่อ่าไม่มีอุปกรณ์หรือว่า ไม่สะดวกในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถเรียนได้เพราะมันเป็นคลิปวิดีโอ เด็กๆสามารถมาดูตอนเย็น ตอนมืด ตอนที่ผู้ปกครองกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็ได้นะคะ เด็กๆพยายามทำงานให้เสร็จไปเป็นวันๆนะ เพราะถ้าเด็กๆทำไม่เสร็จงานมันจะค้างมากๆเลย มันจะเยอะมากนะคะ ทำให้เสร็จเป็นวันๆ คุณครูเขาก็ไม่ได้ให้เยอะนะคะ วิชาละข้อสองข้อ แต่ยังไงเด็กๆก็ต้องทำ เพราะมันเป็นการฝึกฝน ถ้าหนูไม่ทำหนูก็จะไม่ได้ฝึกนะคะ มันก็จะทำไม่ได้นะคะ ฝากไว้นะ ใครมีปัญหาเรื่องใด ไม่สามารถเรียนได้หรือติดขัดเรื่องใด ขอให้แจ้งคุณครูนะลูก เพราะครูเป็นครูประจำชั้นนะคะ ถ้ามีอะไรที่ครูช่วยได้ครูก็จะได้หาทางช่วยเหลือนะคะ ขอให้บอกมา ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะ โอเค แต่เชื่อว่าป สี่ ของครูที่น่ารักทุกคนมีความรับผิดชอบและทำได้แน่นอนค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้ครูส้มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ